สวัสดีจ้าคุณเอ็ม สวัสดีจ้าคุณเอ็ม เอามันตื้อเสียงสะท้อนมาที่นี่ มาเปิดค่าการมองเห็นค่ะ FC คุณเอ็ม <laughs> ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ยินไหม ขอบคุณมากมากนะคะ อุ้ย โต๊ะก็ได้ โซฟามันเลื่อน <laughs> สวัสดีค่ะ เลิฟหนึ่งขอบคุณค่ะ คิดถึงนะคะ เช่นกันค่ะ ได้ยินค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่มาให้กำลังใจนะคะ คุณเอม เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นจ้า คุณเอ็มเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นมานั่งกาแฟ นั่งทานกาแฟ มาจ้า กาแฟกับยายจันหอมจ้ะ ไอ้โทรศัพท์คอมเมนต์ไม่ได้ คุณเอ็มเอ้ย คอมเมนต์ใครก็ไม่ได้ ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไปหาใคร เข้าไปแต่มันคอมเมนต์ไม่ได้ มันคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้มันเป็นอะไร ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราไปคอมเมนต์ใคร ถ้าเราลงเวลา ตัวนั้นจะหายต่อมไปเลย ไอ้คอมเมนต์คนอื่นไม่ได้อีกเลยจ้ะคุณเอ็ม ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ของคุณเอ็มเป็นไหม ยายจันหอม สวัสดี มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรเนาะนี่เนาะ ดอรออี ลิฟ คุณลิฟเหรอคะ คุณลิฟเหรอคะ ขอโทษนะคะ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขอโทษนะคะ แต่จะแคปโปรไฟล์ไว้เด้อ ขอแคปโปรไฟล์ไว้หน่อยนะคะ ไปตรงไหนเนาะ ถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายไว้ ขอบคุณมากๆ นะคะ ให้หัวใจบวกๆ มาด้วยได้นะคะ ขอบคุณ 700 ดวงตานะคะ ขอถ่ายรูปไว้คนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวยายจันหอมตามไปนะคะ แต่วันนี้ถ้ามันจะมีอยู่เครื่องเดียวที่คอมเมนต์ได้ แต่มันเป็น FC เป็น FC แต่ก็รู้แล้วล่ะ ยายจันหอมนอร์เวย์ ตาเลย <laughs> สวัสดีตาเลย ตาเลยนี่เป็นสามียายจันหอมเอง <laughs> เป็น FC ยายจันหอมเองจ้ะ นี่เป็น FC ยายจันหอมนะคะ แต่มันพิมพ์เป็นภาษาไทยไม่ได้เนาะ มันเป็นภาษาโนอร์เวย์ ขอบคุณมากๆ นะคะ นี่คือ FC ยายจันหอมจ้ะ <laughs> ขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วยายจันหอมตามไปเที่ยวบ้านเด้อ คุณเอม คุณเอมว่าไงเนาะ ยายจันหอมอ่านก็พอปูปูปลาปลาเนาะจ้ะ ยายจันหอมก็อ่านไม่ได้ นิด นิด คุณนิดใช่ไหมคะ คุณนิด นิด ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ นั่งทานกาแฟเล่นๆ <laughs> นิดผู้หญิง ปวิท นิดผู้หญิงปวิท เป็นคนภาคไหนเนาะ คนภาคไหนเนาะ วีค่ะ ผู้หญิง ผู้ชาย <laughs> รวมกัน นี่วิ คุณเอ็ม ศรีนวล สวัสดีคุณเอ็ม ศรีนวล ขอบคุณมากๆ นะคะ ตื่นแต่เช้านะคุณเอ็มเอ้ย ยายจันหอมตื่นแต่เช้าพู้นนะ เลยมานั่งกาแฟดูวิวนั่งเล่นคนเดียว <laughs> ขอบคุณคุณเอ็มนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณคุณนิด บวิท นี่บวิทนะคะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นยาวหรอกครับ เดี๋ยวก็ลง เพราะว่าเปิดค่าการมองเห็นเฉยๆ ไม่ขึ้นยาวนะคะ ประมาณ 15 นาทีเนาะ <coughs> โอ้ย ไอขอโทษมากๆ ค่ะ ตะวันเพิ่งจะขึ้นโผล่ ตะวันเพิ่งโผล่ ตะวันประเทศนอร์เวย์เพิ่งโผล่ พอล่อแพร่ขึ้นมา <coughs> เห็นไหม ตะวันสวย ตะวันเพิ่งโผล่ <laughs> ตะวันเพิ่งขึ้น ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณดอกไม้ ขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะ โปรไฟล์นี้รู้สึกว่าเคยเห็นนะ โปรไฟล์เนี่ย เคยเห็นผ่าน เคยเห็นผ่านตา ต้องเข้าไปรู้ให้ได้เนี่ย โปรไฟล์เนี้ย ยายจันหอมอ่านหนังสือไม่เก่งเด้อค่ะ อ่านหนังสือไม่ ขอบคุณหัวใจบวกๆ อ่านหนังสือไม่เก่งนะคะ ไม่ใช่ไม่เก่งหรอก อ่านไม่ได้ ก็พูดใส่ไมค์เอา เวลาไปหาเพื่อนอย่างนี้ก็พูดใส่ไมค์เอา ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณคุณเอ็ม ขอบคุณ นิดวิวินนะ นิดนิวินนะ วอ ปวิท นิดวิท เดี๋ยวเข้าไปตามหา เข้าไป คุณเอม ขอบคุณมากๆ นะคะ ยายจันหอมก็มาเปิดค่าการมองเห็นเฉยๆ ยายจันหอมก็จะขอขอบคุณมากๆ นะคะ 15 นาทีก็จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านคุณเอ็มนะคะ คุณเอ็มแมวจร เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เมื่อวานนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้น คอมเมนต์มันติดไม่รู้เป็นยังไง ถ้าสมมติว่าเราไปหาใคร ไปคอมเมนต์ ไปลงเวลา ถ้าไปลงเวลานะ จะปิดทันทีเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ถ้าลงเต็ม 100 นะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ นะคะ เปิดค่าการมองเห็นนิดหน่อยเนาะ ขอบคุณนะคะ ทั้งสองท่านค่ะ